อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ ก็มาทำนายดวงชะตาการดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันกับแม่หมอกุลปาลีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่ตำแหน่งตัวตนนะ ชาวราศีกรกฎนะ เป็นไพ่ห้าถ้วยนะ ก็บอกว่าเดือนนี้มีความคิดความเครียดวิตกกังวล น้อยใจ ผิดหวังนะคะ ไม่สมหวัง ไม่เป็นไปตามใจปรารถนา ทำให้รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่โอเคนะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างเราเรามีภาวะที่จะคิดลบคิดเยอะคิดมากนะคะ ทั้งๆที่ในเรื่องบางเรื่องที่เราคิดมาก มันก็ยังมีสิ่งดีๆอยู่ในนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามเนี่ยอยู่คนเดียวต้องหาที่ปรึกษาหน่อย ต้องหาเพื่อนคุยหน่อยนะคะ เป็นเดือนแห่งการวิตกกังวลเครียดคิดมากคิดเยอะนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ในเรื่องร้ายๆนะคะ มันก็ยังมีเรื่องดีเข้ามานะคะ มีตำแหน่งไพ่การเงินนะที่เป็นไพ่ใหญ่นะคะ ราชินีเหรียญเลยนะคะอ่ะต้องบอกว่าสำหรับใครที่ทำธุรกิจนายหน้าค้าที่นะคะ ที่ดินต่างๆอสังหาริมทรัพย์นะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรของกินงานเกี่ยวกับผู้หญิงของแพงๆนะคะ การเงินค่ะในกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะทำกำไรได้ดีนะคะ มีในเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาแบบสมหวังนะคะ ซึ่ง ต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ ค่อนข้าง work มากนะคะ เออ แล้วก็บอกเลยสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มอาชีพที่แม่หมอบอกไปนะคะ ระยะนี้คุณมีเกณฑ์นารีอุปถัมภ์ ผู้หญิงให้โชค ผู้หญิง support ผู้หญิงสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีปัญหาการเงินหรือไม่มีก็แล้วแต่ค่ะนะ อาจจะมีโชคมีลาภจากผู้หญิงนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคอยช่วยเหลือดูแลดูแลอยู่ได้ในระยะนี้นะคะ ต่อมานะคะ ในตำแหน่งปุตตะด้วยน่าสนใจมาก บางคนถ้าอยากแต่งงานมีเกณฑ์แต่งงานปุ๊บ มีน้องเลย ปล่อยน้องได้เลยนะคะ หรือบางคนถ้าทำงานนะคะ กับบริวาร กับลูกน้อง กับหุ้นส่วนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ มีเกณฑ์ดีนะคะ เริ่มต้นธุรกิจเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ สมหวัง โดยเฉพาะธุรกิจที่เป็นแบบธุรกิจขนาดเล็กนะคะ แบบ เอส เอ็ม อี อะไรแบบนี้ เริ่มต้นเราทำกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือทำกับ เอ่อลูกน้องตัวเองนี่แหละนะคะค่อนข้างดีมากๆนะคะส่งเสริม support สนับสนุนกันในหน้าที่การงานหรือใครอยากมีลูกก็สามารถปล่อยลูกได้เลยในตำแหน่งปุตตะหรือบริวารค่อนข้างที่จะดีมากนะคะชาวราศีกรกฎนะคะโอ้โหพึ่งได้ทั้งผู้ใหญ่พึ่งได้ทั้งบริวารเลยนะคะส่วนนะคะในตำแหน่งความรักกันบ้างนะคะโอ้โหก็ยังดีอยู่นะคะในตำแหน่งความรักก็ต้องบอกเลยว่ามันมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณโสดอยู่อาจจะได้เจอคนรักจากที่ทำงานถ้าเรียนอยู่ก็เจอแฟนจากที่เรียนนะคะเออจากสถาบันดีๆแล้วเป็นคนที่ดีด้วยนะมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นเจอที่ทำงานก็ทำงานเก่งทำงานดีมี performance ที่ดีแต่ถ้าเจอที่เรียนก็เรียนเก่งนะคะค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าคนมีวิชาความรู้นะคะส่วนคนที่คุยกันแล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่แฟนส่วนคนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะพัฒนาไปอยู่ร่วมกันนะคะร่วมหอลงลงเรือไปด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกันพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะคะอ่ะ สุขภาพร่างกายก็ถือว่าแข็งแรงดีแต่ระวังในเรื่องของระบบประสาทความคิดช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนนะคะแม่สาวดาวจันทร์อารมณ์แปรปรวนคิดมากบางทีถ้าคิดผิดเนี่ยมันสามารถตัดสินใจผิดได้เลยนะคะในในระยะนี้อย่างที่บอกว่าไพ่ตัวตนค่อนข้างที่จะคิดมากคิดวิตกกังวลเยอะไม่ค่อยพอใจรู้สึกผิดหวังกับเรื่องบางเรื่องนะคะถ้าเป็นไปได้ในไพ่สุขภาพมันขึ้นว่าเราจะมีอารมณ์แปรปรวนด้วยค่อนข้าง support กันทั้งไพ่ตัวตนและสุขภาพเพราะฉะนั้นนะคะถ้าไปถือศีลห้าได้จะเป็นการดีมากหรือแก้เคล็ดโดยการที่สวดมนต์ภาวนานะคะสวดมนต์ต่อหน้าพระนะคะไม่ต้องเสียเงินเลยสวดมนต์กรวดน้ำแค่นั้นทำให้จิตใจเราสงบนะคะเมื่อจิตใจเราดีสมาธิดีเราจะมีสติปัญญาในการตัดสินใจไม่หลงผิดเป็นถูกนะคะอ่ะโอเคแต่ในเรื่องดีๆทั้งหมดนะ ได้ไพ่ดีเยอะแต่มันก็มีไพ่เสียอยู่ในตำแหน่งการงานนะคะอืมตำแหน่งสุภะก็บอกว่าอาจจะถูกลดทอนชื่อเสียงนะคะลงไปและตำแหน่งการงานมันก็เป็นไพ่เดทด้วยหมายความว่าหลายคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานตกงานถูกไล่ออกหรือธุรกิจล้มก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังนะคะสวดมนต์ถือศีลภาวนาก็ดีปล่อยนกปล่อยปลานะคะทำอะไรได้ก็ทำหรืออย่างที่แม่หมอบอกว่านะถ้ามีเพื่อนคู่คิดที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงจะช่วย support ในเรื่องของการเงินได้หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยกว่าก็จะช่วยเหลือกันได้ในระยะนี้นะคะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานแต่ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับหมอแพทย์พยาบาลปศุสัตว์ ความเป็นความตายเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับคนอย่างเงี้ยศัลยกรรมปิโตรเคมีนะคะอ่ะถือว่าดีหรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนงานถ้าคุณเปลี่ยนงานไปอยู่งานที่ต้องใช้งานที่เป็นอาวุธงานหนักงานกลุ่มแพทย์งานกลุ่มปิโตรเคมี อันนี้ดีนะคะเปลี่ยนแล้วไปในทางทิศนี้ถือว่าดีนะคะค่อนข้างที่จะเอ่อ ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะโอเคนี่ก็เป็นดวงของคุณนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยเพราะแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะถ้าอยากแม่นๆตรงๆก็ไลน์แอดแม่หมอทักมาได้เลยค่ะโอเควันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ